สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Roung สองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีเรื่องสยองของยายเฟืองนะคะ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในวีรกรรมสุดห่ามของลุงยักษ์ จะว่าไปคงเป็นประสบการณ์ระทึกขวัญเรื่องท้ายๆของครอบครัวตัวยอ จริงๆก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก แต่คนเล่ามาอีกทีบอกว่าจริงไม่จริงไม่รู้ได้ยินมาอย่างไรก็เล่ามาอย่างนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆ ต้องขออนุญาตนำแก่นของเขามาแต่งเติมเพิ่มอรรถรสนิดนึงนะคะ เรื่องนี้มีอยู่ว่าย้อนไปสักหลายสิบปีสมัยที่เรื่องลี้ลับยังเป็นของคู่กับคนไทย อันที่จริงตอนนี้ก็ยังฝังรากลึกอยู่ วิทยาศาสตร์ยังหักล้างไม่ได้ง่ายๆ ในหมู่บ้านที่สงบเงียบห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่ง มีเรื่องเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า มีสิ่งลี้ลับออกมาอาละวาดโพล้เพล้เข้าหน่อยชาวบ้านชาวช่องก็ตาลีตาเหลือกเข้านอนบ้านกันหมดเลยนะคะ เข้านอนในบ้านกันหมด สมัยก่อนเป็นแบบนี้จริงๆครับออกค่ะบ้างครับบ้างหมู่ไหนบ้านไหนตำบลใดมีแว่วข่าวเรื่องผีสางนางไม้ หลังห้าโมงเย็นถนนหนทางก็แทบร้าง แต่เมื่อนานเข้าไม่มีสิ่งผิดปกติ วิถีชีวิตจึงจะค่อยๆกลับมาเป็นปกติอย่างช้าๆ เรื่องเริ่มต้นที่ตรงนี้ ช่วงอากาศร้อนประมาณปลายพฤษภาคมบนถนนที่แสนเงียบเชียบ มีมอเตอร์ไซค์ควบปุเรงปุเรงทิ้งฝุ่นไว้ข้างหลังใช่แล้ว ไบเกอร์ ไบเกอร์คนนั้นคือลุงยักษ์นั่นเอง ลุงยักษ์แวะไปเยี่ยมเพื่อนคนหนึ่งชื่ออาสิงห์นามสมมุตินะคะ ทั้งสองคนคุ้นเคยกันดีมาก สนิทกันขนาดไปไหนไปไหนไปด้วยกัน แค่มองตาก็รู้ใจกันเลย แต่น้อยครั้งนักที่ทั้งสองคนจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นับครั้งได้เลยเชียว เพียงแต่ครั้งนี้เป็นหนึ่งในนั้น หลายวันก่อนน้องคนหนึ่งของลุงยักษ์เข้าเมือง และแวะไปเยี่ยมที่ค่าย หลังจากสอบถามสารทุกข์สุขดิบกัน พอควรก็ยื่นกระดาษให้ มันเป็นจดหมายหนึ่งฉบับ น้องบอกสั้นๆว่า เพื่อนเฮียฝากมาให้หลายวันแล้ว สภาพจดหมายยับยุยี่ก็ว่าเลวร้ายเกินพอแล้ว แต่ลายมือที่เขียนกลับทุเรศยิ่งกว่า หลังจากทนอ่านไปบ่นไปจนถึงสองบรรทัดสุดท้าย ลุงยักษ์แปลกใจเล็กน้อยกับเนื้อความในจดหมาย อีกนิดไว้เพื่อน เมื่อไหร่จะว่าง แวะมาหาหน่อยสิ มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับญาติว่ะ แต่ไม่อยากเล่าตอนนี้ เอาเป็นว่าสะดวกแล้วรีบมานะเว้ย ไม่สบายใจเลยว่ะ ลงชื่อ สิงห์ เอ่อลุงอ่านจบก็แปลกใจอย่างที่เอ่อน้อยครั้งนักที่ทั้งสองคนจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ แต่ลุงยักษ์ไม่ได้สนใจอะไรมาก เกือบลืมเอ่อเกือบลืมอีกต่างหากต้องรออีกหลายวันนั่นแหละกว่าจะมีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมเพื่อน ลุงแว้นมอเตอร์ไซค์คู่ชีพบ่ายหน้าไปยังบ้านเพื่อน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านตนเองไกลลิบลิ่ว กว่าจะไปถึงก็โพล้เพล้เต็มทน ทันทีที่ไปถึง อาสิงห์ก็เปิดประตูพรวดออกมา ยิ้มแป้นแล้น เรียกลุงยักษ์เข้าไปในบ้านของเขา ในบ้านมีพ่อกับแม่และก็แฟนอาสิงห์อีกคนสมมติชื่อส้ม ทุกคนทักทายเซเลบประจำตำบลอย่างเป็นกันเองเซเลบเซเลบไม่ใช่เซเลบ แต่ในความเป็นกันเองมีร่องรอยของความกังวลเจืออยู่ แม้แต่คนที่มีความรู้สึกช้ายิ่งกว่าตัวสล็อตแบบลุงยักษ์ก็ยังจับสัมผัสนั้นได้ หลังจากกินอาหารเย็นเสร็จ ลุงกับเพื่อนก็เดินออกมาด้านนอกคุยกันเรื่อยเปื่อย สอบถามเรื่องอนาคตกับเพื่อนซี อาสิงห์บอกว่ากำลังหาช่องทางไปขายของในเมือง ทั้งสองคนยืนคุยกันอยู่สักพักหนึ่งนาส้มก็เดินมาตาม บอกว่าเย็นมากแล้วจะกลับบ้านให้อาสิงห์ไปส่ง อาสิงห์จึงขอตัวไปส่งแฟนสักครู่ และถามว่าเพื่อนซีจะไปกลับบ้านหรือนอนค้างที่นี่ แน่นอนว่าลุงยักษ์ไม่คิดจะกลับบ้านวันนี้ เขาเบื่อที่จะต้องกลับไปฟังคำบ่นของผู้เป็นพ่อ ที่สำคัญยังมีเรื่องบางอย่างที่เพื่อนซียังไม่ได้เล่าให้ฟัง แหมอุตส่าห์ทอมาตั้งไกลจะให้กลับไปทั้งที่ไม่รู้อะไรก็ใช่ที่ แม่ของอาสิงห์จัดที่หลับที่นอนให้ลุงยักษ์นอนบนแคร่ข้างประตู ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามานอนที่นี่ คิดๆไปก็ชั่งใจไม่น้อย อุตส่าห์ได้มีโอกาสกลับบ้าน ดันแวะมาค้างคืนบ้านเพื่อน แทนที่จะกลับไปหาพ่อแม่และน้องๆก่อน ลุงยักษ์นั่งๆนอนๆอยู่ครู่ อาสิงห์ก็กลับมา ส่งเสียงเรียก ลุงยักษ์ก็ลุกออกมาจากที่นอน พูดจาภาษาดอกไม้กันอยู่สักพัก ก็เริ่มหงุดหงิด และถามว่าที่เรียกมาเนี่ยมีเรื่องอะไร อาสิงห์ได้ยินก็มองซ้ายมองขวา พูดพึมพำกับตัวเองว่า มืดแล้วจะพูดดีหรือเปล่าวะ ลุงยักษ์ถามเพื่อนทันทีว่า มีเรื่องอะไรกันแน่ ไอ้ที่พูดมาภายในสามวิ อาสิงห์ถอนหายใจยาว ชวนให้เดินไปข้างนอก เมื่อออกมานอกชายคาบ้าน อาสิงห์จึงพูดขึ้น เชื่อเรื่องผีไหมวะ ลุงยักษ์ได้ฟังก็ขำแบบบ่นเพื่อนไปชุดใหญ่ว่า พูดเรื่องอะไรไร้สาระ อาสิงห์ต้องใช้ความพยายามไม่น้อยเล่าว่าเรื่องแปลกๆที่บอกในจดหมาย ก็คือเรื่องนี้ล่ะ ไม่ได้เกิดที่นี่ แต่เกิดที่บ้านแฟน มีอะไรบางอย่างชอบไปป้วนเปี้ยนแถวบ้านนาส้มตอนดึกๆ ลุงยักษ์ถามกลับว่าเรื่องแปลกๆที่พูดถึงคืออะไร อาสิงห์อ้ำอึ้งตอบกลับมาแค่ ครูก็ไม่รู้ แต่ชาวบ้านลือกันว่าเป็นกระสือ ลุงยักษ์ได้ยินก็หัวเราะตามประสาคนไม่เชื่อแล้วเดินกลับเข้าบ้านอาสิงห์เห็นก็ร้องทักถามว่าง่วงแล้วเหรอลุงยักษ์หันไปส่ายหน้าเปล่าจะไปเอากุญแจรถกลับไปนอนบ้านดีกว่าไร้สาระชิบเดือดร้อนอาสิงห์ต้องขุดหาสารพัดเหตุผลมาโน้มน้าวให้เพื่อนซียอมนั่งฟังสัญญาว่าจะจัดให้สองซองลุงยักษ์จึงรีบนั่งจิ้มจิ๋มจิ๋มฟังต่อจิ้มจิ๋มจิ๋มจิ้มฟังต่ออาสิงห์เล่าว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาแม่นาส้มเพิ่งคลอดลูกหลงมาคนหนึ่งห่างจากนาส้มเกือบยี่สิบปีซึ่งอาสิงห์รวมถึงแม่นาส้มคิดว่าทารกแรกเกิดคนนี้ล่ะเป็นจุดเริ่มต้นความผิดปกติที่เกิดขึ้นเพราะหลังจากที่เด็กเกิดไม่นานตอนกลางดึกนาส้มกับแม่มักจะได้ยินเสียงก๊อกเก๊กก๊อกเก๊กก๊อกเก๊กเพราะกับเสียงเหมือนคนเคี้ยวหมากดังเจ็บเจ็บเจ็บรอบบ้านเกือบทั้งคืนน้าส้มอยู่ลำพังกับแม่แค่สองคนพ่อก็ไปทำงานต่างจังหวัดบอกว่าตอนนี้นอนไม่ค่อยหลับขวัญผวาทุกคืนลุงยักษ์ที่นั่งฟังมานานก็ถามกลับว่าแล้วทำไมไม่ไปอยู่เป็นเพื่อนแฟนกลัวเหรออาสิงห์ตอบอ้อมแอมกลับว่ากลัวเป็นขี้ปากชาวบ้านลุงยักษ์หัวเราะ <laughs> ในลำคอแบบพระเอกหนังไทยเดินเข้าไปใกล้เพื่อนสนิทและเบิร์ดกลาวหัวกะโหลกอาสิงห์ไปหนึ่งทีอาสิงห์บ่นอุบ ถามว่าตบทำไม ตบกระบาลพวกใจประซิววัวไงมีอะไรไหมแกนี่ก็แปลกนะห่วงความรู้สึกชาวบ้านชาวช่องมากกว่าเมียตัวเองได้ไงวะ เขากำลังกลัวอยู่ทำไมไม่ไปอยู่เป็นเพื่อน อกหักเฮ้ย ลุงซัดชุดใหญ่อาสิงห์ได้ฟังก็คงจะรู้สึกละอายอยู่บ้าง ลุงยักษ์อบรมเพื่อนจบก็เดินเข้าไปหยิบกุญแจมอเตอร์ไซค์ที่ซุกไว้ใต้หมอนอาสิงห์เห็นเลยถามอีกครั้งว่าจะกลับบ้านเหรอลุงยักษ์ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์และตอบเปล่าไปบ้านส้มแกด้วยให้ไวเลยอาสิงห์ได้ยินก็อึ้งอยู่พักบอกให้ลุงยักษ์รอเดี๋ยวแล้ววิ่งกลับไปในบ้านหยิบของใช้ส่วนตัวจากนั้นกระโดดขึ้นซ้อนท้ายแล้วทั้งสองก็แว้นออกไปอย่างรวดเร็วบ้านนาส้มอยู่ห่างไปไม่ไกลนักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรแต่เป็น สี่ถึงห้า กิโลเมตรที่กันดารมากถนนหนทางหรือก็ขรุขระกว่าจะไปถึงก็มืดค่ำนาส้มกับแม่แปลกใจที่จู่ๆคู่หูดูโอไปปรากฏตัวอยู่หน้าบ้านทั้งสองแก้ตัวน้ำขุ่นๆจากนั้นก็ขอผ้าใบเสื่อมุ้งไปกางนอนบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นไม้แม่นาส้มบอกให้เข้าไปนอนในบ้านแต่ดูโอเลือกที่จะปฏิเสธ ในคืนพักแรมนอกสถานที่ครั้งแรกสองรปภจำเป็นตกลงกันว่าจะนั่งคุยกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะง่วง แต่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  แต่ลุงยักษ์พอหัว ถึงหมอนก็กลนสนั่นมารู้สึกตัวอีกทีตอนเช้ามืดเพราะอาสิงมาเขย่าลุงยักษ์ตื่นมาเห็นหน้าส้มและแม่หน้าส้มที่อุ้มทารกน้อยอยู่ยืนมุงอยู่รอบตัวลุงจึงถามว่ามีอะไรแทนคำตอบอาสิงเรียกให้ตามไปดูอะไรบางอย่าง เอ่อระหว่างเดินอาสิงเล่าต่อว่าความจริงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานมากแล้ว คนก็เอาไปพูดกันที่ร้านกาแฟ ซึ่งเป็น community mall หลักใจกลางหมู่บ้านนานเป็นเดือนๆแต่ลุงยักษ์ก็ยังฝังหัวต่อไปว่าเห็นก็ยังไม่เคยเห็นกันกลัวหัวหดกันทั้งตำบลซะละ อาสิงส่ายหน้าพาเดินอ้อมไปอีกฟากยืนหมุดอยู่บริเวณราวตากผ้าตำจากไม้ไผ่หน้าส้มหน้าแดงเล็กน้อยหลีกทางให้คู่หูทั้งสองอาสิงจึงชี้ให้ลุงยักษ์ดูผ้าถุงที่ผึ่งอยู่บนราวตากผ้าสภาพยับเยินเหมือนไม่ได้ซักมาแรมปี ส่งกลิ่นเหม็นฉุนชวนแหวะ โคส้มเธอนี่สกปรกไม่เบาเลยนะลุงยักษ์มองด้วยความระอาเดือดร้อนอาสิงต้องรีบแก้ตัวให้แฟนและเล่าว่าผ้าถุงผืนนี้เป็นของแม่นะส้มแต่ไม่ได้ใช้แล้วแค่เอามาตากล่อไว้เท่านั้นลุงยักษ์ได้ฟังก็ยิ่งงงหนักก็ไปอีกล่อล่ออะไรวะลุงยักษ์หันไปมองน้าส้มกับอาสิงสลับไปมาล่อกระสือวะอาสิงตอบปุ๊บลุงยักษ์ขำพรืดออกมาหัวเราะกากตอบกลับตามโพย แกจะบอกว่าที่สภาพผ้าถุงมันโสโครกขนาดเนี้ยเพราะผีกระสือไปกินของเน่าของเสียเสร็จสมอารมณ์หมายเลยเอาปากมาเช็ดกับผ้าถุงใช่ไหมไอ้สันเขื่อนฟังนิยายมากไปหรือเปล่าวะ ลุงยักษ์เหน็บเพื่อนซีชุดใหญ่ไฟกระพริบ อาสิงพยักหน้าหน้าจ๋อยเออก็ชาวบ้านเขาเล่าว่ามาแบบนี้ลุงยักษ์ถอนหายใจแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นกระสือมีคนแอบเห็นเหรอน้าส้มจึงเล่าว่าทุกครั้งหลังจากที่เกิดเรื่องในตอนกลางคืนตอนเช้าๆเสื้อผ้าชิ้นอื่นจะไม่เป็นอะไรแต่ผ้าถุงของน้าส้มจะเปื้อนสิ่งปฏิกูลบ้างคราบเลือดบ้างทุกครั้งน้าส้มบอกต่อว่าตอนนี้แม่กลัวจนไม่เป็นอันทำอะไรแล้วมีความคิดจะหอบผ้าหอบผ่อนหนีไปพักที่บ้านญาติในเมืองชั่วคราวติดก็แต่ลูกยังเล็กมากพอดีอาสิงห์บอกว่าลุงยักษ์พอจะรู้จักคนเยอะจึงอยากปรึกษาก่อนลุงยักษ์ได้ฟังก็ถามกลับทันทีว่าถ้าเป็นเรื่องจริงจะตากผ้าถุงยั่วมันเพื่อ ทำไมไม่เก็บให้เกลี้ยงน้าส้มจึงพูดต่อว่าถ้าคืนไหนไม่มีผ้าถุงตากไว้ด้านนอกจะหนักกว่าเดิมมีเสียงครางในลำคอเหมือนคนไม่พอใจพร้อมลากเท้าไปมารอบบ้านตลอดทั้งคืนจนเกือบรุ่ง ลุงยักษ์ฟังก็ได้แต่งงงกับตรรกะของผองเพื่อนคิดในใจอ้าวกระสือมันลอยได้ไม่ใช่เหรอมีเสียงลากเท้าได้ไงแล้วตอบกลับแบบขวานผ่าซากเหมือนเดิม เออที่บอกว่าล่อคือแบบนี้นี่เองใช่ไหมเออใจดีกันจังเว้ย ต้องเตรียมผ้าเช็ดปากไว้ให้แขกหลังจากไปแดกมื้อค่ำมาด้วยวะ ขอโทษด้วยนะคะถ้าใช้คำไม่สุภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะซึ่งเรื่องราวก็ยังมีต่อ เอ่ออาสิงห์หน้าจ๋อยเป็นรอบที่เท่าไหร่ของวันก็ไม่รู้ถามลุงยักษ์ว่าหรือจะไปตามจ่านอกราชการที่ชื่อหันหันมาช่วยดีไหม เห็นว่ารู้จักกับลุงยักษ์ที่สำคัญชาวบ้านบอกว่ามีวิชงวิชาลุงยักษ์ไม่พูดอะไรกวักมือขอบุหรี่หนึ่งมวนอัดนิโคตินเข้าปอดหนึ่งรอบก่อนตอบไม่ต้องงานนี้ครูจัดการเองช่วงสายๆของวันดูโอก็ขอตัวกลับลุงยะแวะส่งอาสิงห์ที่บ้านบอกให้เตรียมตัวขอไปทำธุระสักพักเดี๋ยวบ่ายๆจะกลับมารับจากนั้นก็บึ่งมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วตรงไปบ้านของเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปเกือบสิบกิโลเมตรเมื่อมาถึงผู้ชายวัยกลางคนที่เป็นเจ้าบ้านดูดีอกดีใจที่เซเลบประจำตำบลอย่างลุงยักษ์แวะเวียนมาหาทั้งสองทักทายกันอย่างคนคุ้นเคยตามประสาชายชาติทหารลุงยักษ์เกริ่นๆว่าเคยได้ยินเรื่องผีกระสือแถวนี้ไหม ถ้าเจ้าบ้านบอกเคยได้ยินคนลือกันอยู่แต่ไม่เคยมีใครเจอจริงๆสักคนอย่างเก่งก็มีเป็ดไก่ตายอย่างประหลาดๆอยู่บ้างแต่ก็ฟันธงไม่ได้ว่าใช่หรือไม่คุยกันอยู่สักพักลุงยักษ์ก็ขอตัวแต่ก่อนไปสายโหดพวกเราก็พูดว่าลุงขอยืมปืนกระบอกสิหลังจากได้ไอเทมแล้วลุงยักษ์ก็แว้นมอเตอร์ไซค์ตรงไปยังจุดหมายต่อไปซึ่งต้องขับย้อนเข้ามาในหมู่บ้านไปไกลพอสมควรบ้านนั้นเป็นบ้านหลังเล็กๆรอบๆมีพื้นผักสวนครัวปลูกไว้เต็มพื้นที่จนแน่นเอียด เสียงมอเตอร์ไซค์คันเก่าดึงให้ผู้ชายอายุมากกว่าลุงยักษ์สักห้าหกปีออกมาต้อนรับลุงยักษ์ทักทายผู้ชายคนนั้นอย่างเป็นกันเองสมมุติชื่อลุงมิ่งสอบถามสารทุกข์สุขดิบแต่ยังไม่ทันที่คู่สนทนาจะตอบอะไรสักคำลุงยักษ์พูดต่อฟังดูเหมือนประโยคคำถามแต่น้ำเสียงมันประโยคคำสั่งชัดๆวันนี้ว่างไหมไปธุระกันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวนี้เลยนะ ลุงมิ่งงงงเงงเงงแต่ก็ไม่ถามอะไรเพราะสนิทคุ้นเคยกันอยู่หลังจากเข้าไปหยิบของก็กลับออกมากระโดดขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นเป็นเวลาคล้อยบ่ายแล้วทั้งสองคนก็มุ่งกลับไปบ้านอาสิงห์ทันทีเรียกว่าวนรอบหมู่บ้านเลยทีเดียวเชียวละ ราวสี่โมงทั้งสองคนกลับมาถึงบ้านอาสิงห์นอกจากลุงยักษ์ทุกคนที่เหลือดูงงไปหมดนี่จะทำอะไรกันจึงถามว่าเกิดอะไรกันขึ้นแน่ขนาดพ่อกับแม่ของอาสิงห์ยังเดินเข้ามาถามว่าไปมีเรื่องต่อยตีกับใครหรือเปล่าถึงรวมกลุ่มก๊วนกันแบบนี้ก็ไม่แปลกเพราะคดีเก่าๆก็ชวนให้ผู้หลักผู้ใหญ่สงสัยอยู่ลุงยักษ์บอกว่าไม่ได้ไปตีกับใครจากนั้นลุงมิ่งกับอาสิงห์ออกมาด้านนอกแล้วจึงบอกแผนการที่ ด้นคนเดียวเสร็จสับแบบไม่ปรึกษาใครเลยฟังดีพี่มิ่งแค่ชวนมาเป็นเพื่อนให้คนเยอะๆจะได้อุ่นใจเท่านั้นส่วนที่ถามว่าจะทำอะไรคืนนี้พวกเราจะล่าท้าผี ลุงมิ่งอึ้งกิมอี ทวนประโยคนั้นในใจสามรอบคืนนี้พวกเราจะล่าท้าผี เราในที่นี้คือรวมครูด้วยสนิทแค่ไหนก็ต้องซักแล้วล่ะลุงมิ่งถามว่าพูดเล่นใช่ไหมลุงยักษ์หัวเราะชอบอกชอบใจให้อาสิงห์เป็นคนตอบเดือดร้อนอาสิงห์ซึ่งเพิ่งจะปฏิปต่อเรื่องราวได้ต้องกางสตรอเบอรี่บอร์ดบอกเรื่องราวความเป็นมาแบบย่นย่อลุงมิ่งฟังเสร็จก็หน้าซีดเป็นไก่ต้มตัวเขาเองเคยได้ยินเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งตอนที่ไปนั่งกินคาปูชิโน่หวานน้อยที่คอมมูนิตี้มอลล์หมู่บ้านข้างๆและไม่เคยคิดจะเข้าไปยุ่มย่ามแม้แต่น้อยยิ่งห่างเท่าไหร่ยิ่งดีไงวันนี้ต้องมาร่วมตีแบบไม่รู้อีโนอีเนถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คงไม่มีใครอุตริท้าทายแบบนี้ยกเว้นอยู่คนเดียวคือ ยักษ์พูดจริงเหรอวะเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนแบบนั้นอ่ะพี่ลงพี่เลนอะไรลุงยักษ์ตอบฮ่าเมื่อเห็นเพื่อนไม่ขำด้วยจึงบอกเหตุผลว่า สงสารน้าส้มกับแม่อยู่กันแค่สองคนกับน้องที่เพิ่งคลอดไม่มีคนดูแล แถมแฟนปอดเหตุของน้าส้มก็ตายไปแล้ว ลุงมิ่งไม่สงสารเหรอต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆชาวบ้านชาวช่องตะวันยังไม่ตกก็มุดเข้ากลับบ้านกันหมดลุงยักษ์บอกว่าไม่ชอบอะไรอึมครึมแบบนี้ก็ลองให้รู้กันไปเลยประชดประชันจบก็หันไปทางอาสิงห์ที่กำลังกดฟันกรามจนแทบละเอียดหลังจากถูกพาดพิงเรียกครูมาเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่หรอวะ มติเป็นเอกฉันท์ด้านประการชนีหลังจากตกลงกันเรียบร้อยกึ่งโดนบังคับอาสิงห์จูงมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆออกมาอีกคันและบอกพ่อกับแม่ว่าจะไปทำธุระพรุ่งนี้เช้าจะกลับเพราะถ้าบอกความจริงคงโดนด่าแน่อยู่ดีไม่ว่าดีไปเล่นอะไรพิเรนแบบนั้นหลังจากนั้นทั้งหมดก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันออกไปติดๆบนท้องถนนเปล่าเปลี่ยวไร้ชาวไร่ชาวนาแม้แต่คนเดียวอาสิงห์หันซ้ายหันขวาวันๆลุงมิ่งที่นั่งซ้อนท้ายลุงยักษ์อยู่ก็พูดอย่างหวาดหวาดเชี่ยยังไม่ห้าโมงแท้ๆคนหายไปไหนหมดวะประตูบ้านก็ปิดเงียบเชียบกันหมด พ่อยอดขมองอิ่มได้ยินจึงตอบว่าถ้าพี่ไม่อยากให้เรื่องนี้ลามข้ามตำบลไปถึงหมู่บ้านเราก็ลองกับมันสักตั้งไม่มันก็เรานี่แหละที่ต้องเพน ลุงยักษ์พูดออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าในอนาคตข้างหน้าจะเกิดเรื่องที่แสนเลวร้ายมากกว่านี้หลายเท่านะ เมื่อทั้งสามมาถึงที่หมายน้าส้มกับแม่ก็ยิ่งแปลกใจหนักกว่าเดิมเพราะวันนี้มีชายฉกรรจ์สามคนมาขอค้างห้างแรมอาสิงรับหน้าที่ประสานงานบอกทุกอย่างให้น้าส้มกับแม่รับรู้แต่บอกไม่หมดส่วนลุงยักษ์กับลุงมิ่งยืนคุยกันอยู่นอกบ้าน แต่ยิ่งเย็นย่ำมากเท่าไรความฮึกเหิมดันยิ่งลดน้อยลงลุงมิ่งดูจิตตกไม่ต่างกับทุกคนที่เหลือใช่สิยังมีเมียและลูกต้องดูแลแถมลูกก็เพิ่งจะสิบขวบต้นๆรุ่นเดียวกับน้องสาวลุงยักษ์อีกอย่างจะสักกี่คนที่จะทำใจได้ว่าคืนนี้จะต้องเจอกับอะไรบางอย่างที่วิ่งหนีมาตลอดก็มีลุงยักษ์คนเดียวที่เก็บอาการได้เป็นอย่างดีตามประสาคนใจกล้าเขาเดินออกมาด้านนอกจูงมอเตอร์ไซค์มาไว้ข้างประตูเสร็จแล้วจึงบอกให้อาสิงห์กับลุงมิ่งเตรียมหาอาวุธคู่มือไว้ด้วยเผื่อเกิดมีอะไรโผล่มาจริงอาสิงห์เองก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปสนิทดัน ไม่ได้หยิบอะไรติดตัวมาสักชิ้นเข้าไปในบ้านว่าที่แม่ยายก็ไม่มีอะไรพอเป็นอาวุธได้นอกจากมีดปอกผลไม้เล็กๆกับอีโต้ที่ทื่อที่จำเป็นต้องใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เคยได้ยินได้ฟังมากระสือเป็นผีมีหัวมีไส้ลอยไปลอยมาใช่ไหมเอาที่ได้ยินมาก็ต้องกลัวอะไรที่เป็นของมีคมหรือหากเป็นหนามไผ่หรือใบโหนดเออใบหนาดก็โอเคอยู่แต่ดันไม่มีทั้งสองอย่างสรุปคืออาสิงห์กับลุงมิ่งเอากิ่งมะนาวมาพันกับไม้หน้าสามนั่นคืออาวุธดีสุดเท่าที่มีณตอนนี้แสงอาทิตย์สุดท้ายกำลังลาลับความมืดมิดกำลังเข้ามาแทนที่วันนี้ทุกคนจำต้องไปอัดกันในบ้านหลังเล็ก เพราะเกรงว่าบางสิ่งที่รออยู่ข้างนอกเห็นคนเยอะอาจจะเปลี่ยนใจ ทั้งหกชีวิตจึงปิดประตูอยู่กันอย่างเงียบฉี่ตะเกียงค่อยๆถูกดับไปทีละดวงเหลือเพียงตะเกียงน้ำมันเล็กๆดวงเดียวสามหนุ่มสามมุมนั่งเบียดกันอยู่บนโต๊ะเล็กๆอาสิงห์จึงเริ่มเล่าว่าชาวบ้านแถบนี้เชื่อกันว่ากระสือตนนี้ชื่อยายเฟืองนามสมมุติมีคนบอกว่าอยู่มานานจนหงอนขึ้นแล้วหงอนอะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่คงไม่ใช่หงอนไก่อาศัยในหมู่บ้านลึกเข้าไปแม้แต่จะระบุตัวได้ขนาดนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปต่อเยเพราะลูกเขยของยายเฟืองเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านมีบริวารนับสิบ นับตีนก็คูณเข้าไปด้วยใครหน้าไหนพูดใส่ร้ายแม่ยายที่รักเป็นต้องไปนอนหยอดน้ำข้าวต้มที่อนามัยทุกรายลุงยักษ์นั่งฟังพลางหมุนลูกโม่ตรวจเช็คสภาพอาวุธปืนบ่นพึมพำคนเดียวว่า ไม่เห็นจะต้องกลัวเลย เพื่อนสองคนเห็นแปลกใจ นี่พกปืนมาด้วยเหรอ พกปืนมาด้วยเหรอคะ พกปืนมาด้วยเหรอ พกปืนมาด้วยเหรอคะ ลุงมิ่งถาม ลุงยักษ์พยักหน้า ใส่กระสุนกลับเข้าคืนรังเพลิง ใช่สิพี่ ถ้าเจอจริงจะสอยให้ร่วงเลย ลุงมิ่งกับอาสิงห์ไม่ค่อยเห็นด้วยที่ต้องใช้อาวุธบรรลัยกันแบบนั้น มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง แค่เอาปืนมาพลิกไปพลิกมา ขาก็ก้าวเข้าสังเตไปข้างแล้ว ที่สำคัญสุดๆ ถ้าปืนทำอะไรพวกผีสางนางไม้ไม่ได้จริง คนก็ไม่กลัวผีกันหรอก คงไล่ยิงอุตรุด ลุงยักษ์ก็บอกเพียงว่าพกเอาไว้ให้อุ่นใจกันเท่านั้น สุดท้ายอาสิงห์ซึ่งมีความรู้เรื่องอาวุธปืนอยู่บ้าง พูดว่าปืนโบราณขนาดนี้แน่ใจนะ ว่ายังใช้ได้ จับไปจะเป็นบาดทะยักไหม เก่าเหลือเกิน เจมส์ บอนด์ วานสั่ง action อาสิงห์บนจบปุ๊บ มีเสียงซุบซับมาพร้อมกับเสียงดังเจ๊บๆมาจากข้างบ้านปุ๊บ ลุงยักษ์กับอาสิงห์ลุกพรวดขึ้นทันที ส่วนลุงมิ่งออกอาการเปรี้ยในทันที ลุงยักษ์ถามเพื่อความแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอกใช่ไหม เออเฮอส้มกับแม่อยู่ในห้อง อาสิงห์ตอบเสียงสั่น ลุงยักษ์กระชับปืนในมือแน่นและกระซิบกับเพื่อนเบาๆ มันมาละ ยังครับยังยังไม่จบเพียงเท่านี้ แต่วันนี้ขอจบก่อนแล้วกัน ค่อยต่อกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานและเพื่อความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ